เรามาที่เรื่องราวของ BTS นะฮะกับการเข้ากรมทหาร
ค่ะ อืม
รับใช้ชาติหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะจะได้มีการรับการยกเว้นหรือไม่แต่เห็นว่าทางกระทรวงกลาโหมก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าไม่มีข้อยกเว้น
อา ค่ะ
เรื่องราวนะฮะเสียงวิจารณ์ก็มาไม่น้อยเลยกรณีที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมยืนยันบอยแบนด์ BTS ยังจะต้องเข้ากรมตามกำหนดไม่มีข้อยกเว้นครับแต่พวกเขายังจะสามารถทำการแสดงขึ้นเวทีโชว์เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้ในระหว่างเข้ากรมโดยไม่ถือเป็นการละเมิดกฎของความไม่เท่าเทียมกันทั้งนี้ครับตามกฎหมายของเกาหลีใต้ผู้ชายเกาหลีทุกคนที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงยกเว้นนักกีฬาโอลิมปิกนักดนตรีคลาสสิกและนักเต้นบัลเล่จะต้องเข้ากรมรับใช้ชาติในช่วงอายุระหว่าง 18-30 ปีครับจากเดิมเนี่ยเพดานสูงสุดคืออายุ 28 ปีหากนับแบบเกาหลีหรือ 27 ปีหากนับแบบทั่วไป
오늘은 AA
ซึ่งที่ผ่านมามีการหารือกันมาตลอดครับว่าบอยแบนด์ที่สร้างชื่อเสียงและก็รายได้ให้กับเกาหลีใต้ในระดับปรากฏการณ์นะฮะอย่าง BTS
NHPI Health Summit 마지막 날입니 다. 저 희는 AA NHPI 커뮤니티 와 뜻을 함 께하고 기여 하기 위해 오늘 백악 관에 왔습니다.
สมควร เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการงดเว้นจากการเข้ากรมรับใช้ชาติเหมือนนักกีฬาโอลิมปิกนักดนตรีคลาสสิกและก็นักเต้นบัลเล่ได้หรือไม่ จนล่าสุดครับมีการยืนยันจากกระทรวงกลาโหมนะว่าจะไม่มีข้อยกเว้นแต่พวกเขายังคงสามารถขึ้นโชว์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับเพื่อชาติโดยที่ต้องไม่กระทบกับหน้าที่รั้วของชาติอีกด้วย จากตรงนี้ครับชาวเน็ตและแฟนๆต่างวิจารณ์ว่าดูจะเป็นนโยบายที่เอารัดเอาเปรียบศิลปินมากจนเกินไปเพราะถ้าหากยังอยากให้ศิลปินทำเงินเข้าประเทศไม่หยุดก็ควรยกเว้นไม่ต้องเข้ากรมหรือว่าถ้าให้เข้าก็ไม่ควรจะต้องให้พวกเขาต้องมาขึ้นโชว์ได้เหมือนปกติครับ จากสิ่งที่ทำนั้นดูเหมือนว่า BTS ถูกมองเป็นสินค้ามากกว่ามนุษย์และวิธีการที่แถลงมาเนี่ยไม่ถือเป็นอภิสิทธิ์ที่ทางศิลปินได้รับแต่ดูจะเป็นการสะท้อนความเอาแต่ได้มากจนเกินไปครับก็
최 근에 는 아시아 계를 대상 으로 한 많 은 기능
อืม
ยังต้องเข้ากรมแต่ก็ถ้ามีกรณีพิเศษอะไรต่างๆก็สามารถออกมาทำงานได้ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ